สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้สาวสารคามมาอีกแล้วสำบายดีบ่ค่ะสำบายดีกันสุคนเนาะสาวสารคามก็เหมือนเดิมค่ะสบายดีมื้อนี้สาวสารคามมีมีเรื่องอิหยังมาเว้าเนาะพี่น้องมื้อนี้มาพูดพบปะกันกับพี่น้องนะคะมาเว้าพี่น้องฟัง มาพูดเรื่องกรณีที่ สาวไทยเราแต่งงานมากับฝรั่งแล้ว แต่ทีเนี้ยมาฮอดมาอยู่นำเขาเจ้าแล้ว เอ๊ะเป็นหยัง ยามเราบอกให้ส่งเงินกลับบ้าน เป็นหยังคิดว่าแต่บ่มีแท้บ่มีแท้เป็นหยังน้อบัดนี้ข้อยก็อยากเอาเงินส่งไปให้พ่อให้แม่ข้อย พ่อแม่ข้อยก็บ่ค่อยได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดงานก็อายุเยอะแล้ว เป็นหยังสามีแต่ว่าบ่มีบ่มีบ่มี เป็นจั่งใดน้อพี่น้องแต่ละคนนี่ งานการอาชีพการประกอบอาชีพบ่คือกันค่ะ แต่ละคนรายได้บ่คือกันรายจ่ายบ่คือกัน อันนี้สาวสารคามไม่ได้มาพูดพูดคือมุมมองมุมมองหนึ่งของฝรั่งเนาะค่ะ แต่ละคนเนี่ย คือสิเว้าไปแล้วก็บ่แม่นว่าทุกคนสิมีเงินแล้วก็มีเงินเหลือ แต่สมัยแต่กี้ก่อนที่เพิ่นสิเอาเฮามาเนี่ยพี่น้อง อันนี้เว้าความเป็นจริงเลยเดะ เพิ่นได้เงินมา เพิ่นกินผู้เดียว แม่นบ่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นเพิ่นโสด อ่า เพิ่นโสดเพิ่นกินผู้เดียวเด้พี่น้อง แต่ถ้าเพิ่นเอาเฮามาภาระเพิ่นเพิ่มอีกหนึ่งเท่า ถ้าเฮามีลูกติด เพิ่มอีกสองเท่า สามเท่า ถ้าเอามาอีกสองคนสามคนบัดนี้มันมันเป็นรายจ่ายเด้อค่ะ มันบ่แม่นรายรับ รายรับเท่าเดิมเด้พี่น้อง เงินเดือนบ่ขึ้นสูง ปีละไม่เยอะขึ้นน่ะก็ขึ้น ปีละไม่เยอะแล้วบัดนี้มามีรายจ่ายเพิ่มขึ้นอีก ทางที่ดีสาวสารคามแนะนำว่าเราต้องคุยกัน คุยกันบ่แม่นคุยแค่บอกว่าให้เจ้าส่งเงินไปให้แม่ข้อยเด้อบ่แม่นจั่งซั้น เจ้าต้องคุยกันคือ คุยกันแบบใดวะติค่ะ คุยกันว่าภาระเจ้าอะมีอิหยังแหน่ เจ้าบอกชี้แจงให้ข้อยฟังได้บ่ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าสามีชี้แจงให้ฟังเจ้าก็ต้องรับฟังเดะ คือสาวสารคามสิเว้าอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าคนทำงานปกติธรรมดาบ่ได้เป็นแบบว่า เงินเดือนดีที่สุดนะคะ เงินเดือนทั่วไปธรรมดานี่ ไหนสิค่าบ้าน เอาค่าบ้านเจ้าเท่าใด อันนี้อยากหกจักหน่อยเนาะพี่น้อง อันนี้อยู่ในเอ่ออยู่ในยุ้งฉางของสาวสารคามพี่น้องเห็นรถแทรกเตอร์บ่คะรถแทรกเตอร์เก่า เอามาให้พี่น้องเบิ่งย้อนหยังย้อนอยากบอกพี่น้องว่ากาลครั้งหนึ่งเราเคยใช้เขาทำงาน เราก็เลยเก็บไว้ <laughs> เก็บไว้ค่ะ เพื่อเป็นที่อนุรักษ์ว่าเราเคยขี่เขาแล้วนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ มาถึงว่าพอสามีชี้แจงจังกรณีที่ผู้ชายที่เฮ็ดงาน เงินเดือนปกติ เงินเดือนทั่วไปอาจจะสามหมื่นสี่หมื่นคนหลังจาก หลังจากที่ว่าหักภาษีหักหยังแล้วแม่นบ่คะ เราก็ต้องมาเบิ่งว่าค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายของเขาเจ้ามีหยังแหน่ ผู้ลางคนอาจสิมีลูกติด ถ้าลูกติดอยู่กับภรรยาเก่า ทางคุณพ่อก็ต้องจ่ายส่งเสียเลี้ยงดูเนาะค่ะ แต่ว่าใครเป็นคนกำหนดเรื่องเงินส่งเสียเลี้ยงดูคือรัฐบาลเป็นคนกำหนดค่ะ รัฐบาลเป็นคนกำหนดเราไม่สามารถกำหนดได้ รัฐบาลจะดูว่าเงินคุณได้เท่าไหร่ แล้วเขาก็จะหักออกไป โดยที่ว่าเขาเขาคิดคำนวณมาแล้วนะคะแล้วบัดนี้หลังจากที่มาถึงเรื่องค่าใช้จ่ายบัดนี้พี่น้อง ค่าใช้จ่ายจิปาถะอิหยังแน่ที่เราต้องจ่ายแรกๆเลยคือค่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำถ้าผู้ใดมีบ้านเป็นของเจ้าของ บางคนก็ต้องยังผ่อนอยู่ บางคนก็ต้องกะกะยังเช่ายังหยังเราก็ต้องถามกันให้รู้เรื่องค่ะอย่าเพิ่งตีโพยตีพายอุ้ยฉันมานี่ฉันลำบากฉันสิเลิกดีบ่ฉันสิหย่าดีบ่มีถามยามใดก็บ่มีแต่เจ้าบ่รู้ว่า เจ้าถามไปแล้วเขาเจ้าตอบแบบใดถ้าเขาเจ้าว่าบ่มีบ่มีบ่ชี้แจงเจ้าก็บ่รู้เจ้าก็สิบ่รู้เลย เจ้าต้องถาม เจ้าต้องบอกให้เขาเจ้าชี้แจงให้ฟังว่าคุณต้องจ่ายอะไรในแต่ละวัน คุณไม่มีจริงไหม คุณขี้เหนียวหรือเปล่าแม่นบ่คะถ้าเพิ่นว่าอ่ะฉันได้มาสี่หมื่นนะสี่หมื่น สามหมื่นแต่บางคนก็ได้น้อยกว่านั้น แต่ละเดือนก็ได้น้อยเด้ค่ะบ่แม่นว่าอ่าอันนี้นี่สามสี่หมื่นนี่ถือว่าเงินเดือนเยอะอยู่นะ แต่ว่าที่นี่เยอะก็จริง แต่แต่ก่อนเขาใช้คนเดียว แต่เขาต้องมาเพิ่มเราและลูกเราสมมุติมีลูกติดเนาะค่ะ เพิ่นก็ต้องมาเพิ่มเฮาอีก มันบ่แม่นแต่ค่ากินเด้พี่น้อง มันเพิ่มขึ้นมาถึงค่าฟงค่าไฟค่าเสื้อผ้าอีก อ่า เสื้อผ้ายาสีฟันสบู่ไปเพียตั้งแต่เล็กๆน้อยๆไป นั่นล่ะ เจ้าก็ต้องถาม ถ้าเขาชี้แจงออกมา ในความเป็นจริงเลย คือค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าบ้าน รถต้องเติมน้ำมัน รถต้องซ่อม ต้องมีประกัน อ่า เจ้าสิว่าแต่สามีเจ้าขี้เหนียวบ่ได้ เจ้าต้องรู้ว่าเขามีไหม เขาเหลือไหมบ่แม่นฟันธงอย่างเดียวว่าฝรั่งขี้เหนียว ฉันมาอยู่ทำไมไม่เหมือนตอนที่ฉันอยู่ไทยก่อนที่จะมา อ่า เขาก็สิถามกลับไปว่าตอนที่ฉันจะไปแต่งเธอทำไมเธอไม่ตกลงกับฉันก่อนมันมีเด้อค่ะ คนแบบนี้ คนบางบางบางคู่เขาเจ้าตกลงกันก่อนว่าพ่อแม่ข่อยนี่แก่ชราแล้ว อยู่ที่เมืองไทยฉันทำงานส่งให้พ่อแม่ฉันได้ แต่ถ้าฉันไปอยู่กับเธอต่างประเทศ ฉันไม่สามารถทำงานได้เธอส่งให้ฉันได้ไหมก่อนที่จะแต่งงานกันตกลงกันก่อน บางคู่ก็ง่าย แต่บางคู่ก็ไม่พูดเลยอย่างผู้หญิงเราบางคนคิดว่าเออเดี๋ยวไปก่อน พอไปแล้วค่อยตกลงกันมันถึงจะง่ายมันบ่ง่ายค่ะ เราต้องตกลงกันก่อน เราต้องคุยกันก่อน ถ้าเกิดเขารับไม่ได้ เรารับบ่ได้แม่นบ่ค่ะเฮาก็สิว่าจั่งใดหั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณที่คุณจะคุณจะมาลองเสี่ยงเบิ่งบ่หรือคุณจะโอเคละฉันบ่เอาคนนี้หรือจั่งใดก็แล้วแต่แต่สาวสารคามอยากสิเว้าในมุมมองของฝรั่งฝรั่งทุกคนไม่ได้ร่ำรวยต่อให้มีบ้านเป็นของตัวเองเด้อพี่น้องภาระค่าใช้จ่ายก็มีมันมีทุกคนบ่ว่าสิอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศค่ะมันมีมันบ่แม่นแต่ว่ามีแต่ค่ากินเห็นสามีไปทำงานทุกวันไปทำงานได้เงินเดือนทุกเดือนแต่คุณไม่รู้ค่าใช้จ่ายของเขาแล้วคุณก็ไปการันตีเลยว่าเขาขี้เหนียวไม่ได้คุณจะต้องถามคือคุณต้องถามเขาก่อนให้เขาชี้แจงให้เขาเจ้าชี้แจงให้ฟังว่าโอ้รายจ่ายฉันเท่านั้นเท่านี้ถ้าเหลือเหลือเท่าใดฉันส่งให้เธอได้เท่านั้นเท่านี้หรือว่าบางคนก็ว่าบ่เหลือเลยก็มีคือกันค่ะบางคนนะพี่น้องเอ้ยฝรั่งนะคะดิฉันจะพูดให้ฟังฝรั่งบางคนเดือนชนเดือนนะพี่นะพี่น้องมันบ่แม่นว่าบ่บ่แม่นว่าแต่นี่เด้บางคนเนี่ยเด้อค่ะพี่น้องภรรยาจะกินอาหารไทยยังไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันนอกเหนือจากอาหารฝรั่งของเขาแล้วเขาไม่มีเงินที่จะซื้อให้ก็มีค่ะถึงบอกว่าถ้าคุณไม่คุยกันคุณก็จะไม่รู้อืมคุณสิบ่รู้เลยอันนี้รถคู่ใจของสาวสารคามคู่ใจเพิ่งยางแตกมาค่ะแต่ว่าตอนนี้ซ่อมแซมแล้วมื้อนี้ฝนตกเลยใส่รถคู่ใจสาวสารคามสิเรียกรถแต่ละคันนี่เรียกคุณคุณเหลืองค่ะคุณเหลืองอันนี้รถตัดหญ้าของสาวสารคามค่ะคุณเหลืองเหมือนกันแล้วคุณดำคันใหญ่ลุยลุยหิมะค่ะพี่น้องไอ้คันคู่ใจที่รักที่สุดเลยคันคุณแดงเป็นรถสีแดงของสาวสารคามที่รักมากขับตลอดค่ะคือถ้าถ้าหิมะไม่เยอะสาวสารคามก็ลุยได้ก็ลุยแต่ว่าถ้ามือใดที่มันหลายก็รถคันใหญ่ค่ะลุยเลยโฟร์วิวปูดพุ่นนะพี่น้องปูดบ่หยังเด้ตกหนทาง <laughs> บ่แม่นค่ะบ่แม่นนั่นล่ะพี่น้องสาวสารคามมาเว้าให้ฟังมื้อนี้เพราะว่าเอื้อยเพิ่นว่าน้องอ้อมอ่าคนสาวสารคามนี่ชื่อเล่นชื่ออ้อมนะคะคนผู้งามชื่อชื่ออ้อมเอ่อเอาเว้าหยอกเว้าหัวเจ้าของอีกแล้วเอ่อบัดนี้สิสอยบ่แม่นค่ะบ่แม่นอ่านั่นล่ะค่ะพี่น้องสาวสารคามอยากให้เปิดใจคุยกันผู้หญิงเราบางทีเราก็คิดไปเองเนาะค่ะคิดไปเองว่าเอ่อบ่บ่ยอมที่สิฟังหยังมันบ่แม่นค่ะเฮาต้องยอมที่สิฟังแล้วก็รับรู้แล้วก็เฮาก็ต้องบอกไปตรงๆกับสามีเฮานำคือกันว่าแต่ก่อนเฮาอยู่เมืองไทยน่ะเฮาส่งเงินให้พ่อแม่เท่านั้นเท่านี้เพิ่นเพิ่นบัดนี้เฮาก็ต้องเข้าใจพ่อแม่เฮาเด้พ่อแม่เฮาก็บางคนเนาะบางพ่อแม่ก็คือแกแกก็แกอายุอายุเยอะทำงานก็บ่ได้ผู้ใดสิไปจ้างแม่นบ่ล่ะค่ะเงินเดือนผู้เฒ่าก็หกร้อยถ้าเกิดว่ากินเงินผู้เฒ่าแม่นบ่แม่นบ่ล่ะค่ะอย่างน้อยๆก็ได้ส่งก็ยังเป็นสิ่งที่ดีผู้หญิงไทยเฮาเนี่ยมีความกตัญญูเป็นอันดับหนึ่งเลยอันนี้เฮาต้องยอมรับค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินสามีเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาเจ้า เขาถามเขาเจ้าก่อนถ้าคุณบ่เปิดใจคุยกันบ่แม่นสาวสารคามสิบอกเคล็ดลับ เปิดอกคุยกันเลยเอ่อคุณจะไปจบที่ไหน บนเตียงอ่า <laughs> เอาละค่ะ เปิดอกคุยกันคุยกัน รับฟังเขาเห็นอกเห็นใจกันผัวเมียกันเนี่ยค่ะต้องเห็นอกเห็นใจกัน เรามาอยู่ด้วยกันแล้ว ร่วมชายคาเดียวกัน ถ้าเราไม่ไม่เห็นอกเห็นใจกันเนี่ย เราสิเฮาสิอยู่นำกันยาก เราบัดนี้เฮาก็อธิบายให้คุณพ่อคุณแม่เฮาเข้าใจ สิ่งหนึ่งถ้าพี่น้องพี่น้องอยากได้อีหลีน่ะ ตั้งใจถ้าเฮาเว้าภาษาได้ส่ำใดส่ำหนึ่งเฮาเฮ็ดงานค่ะเฮ็ดงานหยังเฮาก็เฮ็ดเพราะว่าอยู่ต่างประเทศไม่มีการดูถูกกันในเรื่องของการทำงานค่ะเฮ็ดงานอย่างมีศักดิ์ศรีเบิดค่ะพี่น้อง เราที่นี่เฮ็ดแล้วเจ้าสิได้เท่าใดเจ้าก็ส่งบ้านดีบ่ดีเจ้าสิได้ซอยสามีเจ้าซ้ำแต่อันดับแรกก่อนก่อนเลยถ้ายังบ่ได้มีงานในช่วงนี้ก็คุยกันกับสามีให้เข้าใจอย่าเพิ่งไปตัดสินเขาเจ้า คุณขี้เหนียวบ่คุณขี้ถี่บ่คุณคิดได้เงินทุกเดือนอยู่ แต่เราไม่รับรู้ถึงค่าใช้จ่ายของเขา ถ้าเขาบ่ถามบางเทื่อเขาก็บ่ได้เขาก็บ่ได้คิดตรงจุดนี้ว่า เขาจะอธิบายให้เราฟังดีไหมแม่นบ่ค่ะ เพราะฉะนั้นเปิดใจคุยกัน เปิดอกคุยกัน อ่า เนาะค่ะ แล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้ เป็นมื้อสันวันดี สาวสารคาม มา มาหยังน้อมื้อนี้ <laughs> มาเว้า มาเว้าพี่น้องฟัง เอาเรื่องมาเว้ามาพบปะพี่น้องคือเก่าค่ะ บัดนี้ก็สิลาจากกันไปแล้วอ่าสาวสารคามก็ขอบคุณคนที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้นะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้สาวสารคามแหน่เด้อกดติดตามยกโป้ <laughs> กดติดตามให้สาวสารคามแหน่เด้อค่ะ มีอะไรสาวสารคามจะเอามาพูดมาคุยกับพี่น้องคือเก่ามื้อนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ